นับเป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้วที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF เดินหน้าส่งมอบโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ซึ่งปีนี้ลงพื้นที่มอบกันที่โรงเรียนอนุบาลประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ส่งมอบเพิ่มอีก ห้าสิบ แห่ง รวมทั้งสิ้น หกร้อยสอง โรงเรียนทั่วประเทศ ด้วยงบประมาณกว่า แปดสิบสอง ล้านบาท เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลได้บริโภคไข่ไก่สดปลอดภัย ส่งเสริมโภชนาการที่ดี
เพราะเราคำนึงถึงอาหารที่มั่นคง คือการเลี้ยงไก่ไข่ เอ่อเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะฮะแล้วทำให้เด็กนักเรียนรู้วิธีเลี้ยงไก่ไข่ เป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่งของงานเพื่อเพื่อสังคมเพื่อชุมชนของ CPF เองครับ
พร้อมกันนี้ CPF ยังได้มอบเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุภายใต้โครงการกองทุน CPF คืนสู่ผู้สูงวัย และมอบผ้าห่มแก่ผู้ประสบภัยหนาว ตามโครงการ CPF เคียงข้างคนไทยช่วยภัยหนาว ที่ดำเนินการมาตลอด หก ปี มอบผ้าห่มรวมกว่า สองแสน ผืน ทุกโครงการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน